สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยโจทย์ Python กันนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ if statement น่ะนะคะ ก็คือเป็นประโยคเงื่อนไขนั่นเองนะคะ ซึ่ง Python ก็จะมีในหลายระดับนะคะในการเช็ค if เนี่ยนะคะ จะมีหลายระดับนะ ทีนี้เดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนนะคะ ก็จะเป็นการเช็คแค่เงื่อนไขเดียวก่อนนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็กดไปที่ Jupyter Notebook แล้วก็เลือกเป็น New Python 3 นะคะเราจะตั้งชื่อตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่า if แล้วกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่โน้ตเอาไว้นิดนึงให้ทำให้เป็น Markdown นะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปว่าเราจะคุยกันเรื่องของ การใช้ if นะคะเป็นเรื่องของการใช้ if นะคะ ในสำหรับเงื่อนไขเดียว นะคะ ลองดูนะคะวันนี้นะ นะคะตามนี้นะคะ มาดูที่โจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์ก็จะมีอยู่ว่าให้รับค่าอายุจากผู้ใช้นะคะ แล้วก็ทำการเช็คนะคะว่าถ้าอายุนะคะที่รับมาเนี่ยนะคะน้อยกว่า 18 ปีนะคะ ก็ให้แสดงผลว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะหรือว่า under age นะคะ เดี๋ยวป้าจันจะต้องใช้ภาษาอังกฤษหมดนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาลองจากโจทย์เนี่ยนะคะลองมาวิเคราะห์ออกมาให้กลายเป็น flowchart นะคะ เราก็ ลองดูผล flowchart นิดนึงนะคะ อันนี้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อเราทำการรับค่า age มานะคะเราก็จะทำการเช็คนะคะ เช็คเงื่อนไขว่า age เนี่ยน้อยกว่า 18 ไหม นะ ถ้าเป็นจริงนะคะ ซึ่งโดยปกติถ้า อะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ แล้วเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ การถ้าแล้วเนี่ยนะคะก็มักจะเป็นการบอกว่าถ้าสิ่งนี้เป็นจริงนะ แล้วเราก็จะทำอะไรต่อมาก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นพอเช็ค true ถ้า age น้อยกว่า 18 เป็น true หรือว่า yes นะคะ หรือว่าเป็นจริงนะคะ ก็ให้ print คำว่า under age นะคะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์เนี่ยน้องๆก็ควรจะสามารถวิเคราะห์ออกมาในลักษณะของ flowchart อย่างนี้ได้นะคะ โอเค มาเขียนโค้ด Python กันเลยนะคะ เราก็จะเริ่มต้นเลยนะคะก็ enter เข้าไปนะคะ เขียนโค้ดกันนะคะ เพราะนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการรับค่าอายุจากผู้ใช้นะคะ ตั้งตัวแปร age ค่ะนะ พยายามตั้งตัวแปรให้มีความหมายนะคะ ให้สื่อความได้นะคะ ก็ตั้งตัวแปรก็ตั้งให้เป็นตัวเล็กหมดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ค่าคงที่นะ age เท่ากับนะคะ ก็เราจะรับค่าเป็น integer เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ครอบไว้เลยนะคะ ครอบคำสั่ง input ก็คือคำสั่งในการรับค่านะคะ จากคีย์บอร์ด จากผู้ใช้นะคะแล้วเราก็ใส่ข้อความที่รอรับค่าตรงนี้นะคะสมมุติเราก็จะต้องใส่ อาจจะใส่ว่า enter your age แล้วกันนะคะ ตามนี้ค่ะ นี่บรรทัดแรกนะคะ น้องๆสามารถที่จะ รันผลเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไป สมมุติใส่ 15 อย่างนี้นะคะและบรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะทำการเช็ค เงื่อนไขดูนะคะ ว่าถ้าอายุน้อยกว่า 18 นะคะ เราจะต้องแสดงผลว่า under age นะ โอเค งั้นเราก็ลองดูเลยก็ได้นะคะ เวลาการเขียน if ในภาษา Python นะคะ ก็ตัวเล็กหมดนะคะ แล้วสังเกตว่าอยู่ใน if จะอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ กับบรรทัดแรกๆเลยนะคะ ก็หมายความว่าเราเรียงลำดับในการเขียนโปรแกรมเนี่ยจากบนลงล่างนะคะ แล้วก็ถ้าทำแล้วนะคะ ก็ทำ if ต่อมาได้เลยนะคะ ทำส่วนข้างบนแล้วนะคะ ก็คือการรับค่า age มาแล้วนะคะ เราก็มาทำ if ต่อได้เลยนะคะ if ก็ ทำการเช็คค่ะ age น้อยกว่า 18 ถ้าเป็นจริงนะคะ เราก็จะตรงนี้นะคะ หลังจากใส่ boolean expression แล้วเราก็ใส่โคลอนนะคะ โคลอนอย่างนี้นะคะ จะเขียนติดอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่ามีคำสั่งที่สั่งให้ทำแค่คำสั่งเดียวนะคะ เราก็เขียนลงไปในบรรทัดนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องการให้ print คำว่า underage นะคะ ถ้าหากว่าเงื่อนไขเป็นจริงนะคะ หรือ น้องอาจจะ ใส่อีกบรรทัดหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า เวลาเป็นคำสั่งนะคะ หลังจากเงื่อนไข boolean expression แล้วเนี่ยนะคะ Jupyter Notebook ก็จะทำการย่อหน้าโค้ด Python นี้เข้ามานะคะ 1 แท็บนะคะ เพื่อเป็นการบอกว่าอันนี้เป็นคำสั่งที่อยู่ภายใต้ if นะคะ เพราะฉะนั้นการย่อหน้านี้นะคะ มีความหมายนะคะใน Python นะคะ ถ้าเกิดเรารันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองรันดูให้เลยนะคะ ก็เมื่อกี้เรารับค่า age มาเป็น 15 นะคะ เพราะฉะนั้น 15 น้อยกว่า 18 ค่ะ ต้องปริ้นออกมาว่า underage นะคะ enter ค่ะ เพราะฉะนั้นผลจะออกมาเป็น underage เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเราไม่เขียนอย่างนี้นะคะ เกิดเราเขียน print ให้อยู่ในระดับเดียวกันกับ if นะคะ จะเกิด error ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เกิด error นะคะ ซึ่ง error นี้คือ error ที่แจ้งว่า indentation error นะคะ ก็หมายความว่าการ indent คือการย่อหน้าเข้าไปนะคะ แสดงว่าบรรทัดนี้นะคะ มันเป็นการที่โปรแกรมหรือว่า Python เนี่ยนะคะกำลังรอรับค่านะคะคำสั่งของตัว if นี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงต้องทำการย่อหน้าหรือ indent เข้าไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้ในกรณีนี้นะคะมันมีแค่คำสั่งเดียว เพราะฉะนั้นสามารถเขียนได้ในบรรทัดเดียวกันกับ if ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างนี้ค่ะทีนี้นะคะ อันนี้ก็คือการเช็คเงื่อนไขที่เป็น true ทีนี้ลองดูเงื่อนไขที่ถ้ามันเป็น false นะคะ ก็คือเป็นเท็จนะคะ หรือไม่จริงนะคะ เช่นอายุ 20 นะคะ รับค่าเป็นอายุ 20 นะคะ ตอนนี้ age เป็น 20 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า age เป็น 20 20 มันมากกว่า 18 แสดงว่าเงื่อนไขมันเป็นเท็จนะคะ เงื่อนไขตรงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเท็จแล้ว เพราะว่า 20 มันมากกว่า 18 นะคะ จึงโปรแกรมจึงต้องไม่ print underage ออกมานะคะซึ่งเราก็จะได้ผลอย่างนั้นค่ะ คือไม่ได้ print underage ออกมานะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะแสดงผลอะไรสักอย่างหนึ่งในกรณีที่เงื่อนไขมันเป็นเท็จนะคะ เราก็จะต้องมีการใช้ if ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูโจทย์ if นะคะ โจทย์การเช็คเงื่อนไขแบบ 2 ทางกันดูบ้างนะคะ ก็คือถ้า true ให้ทำสิ่งหนึ่ง ถ้า false ก็ให้ทำอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ว่าในภาษา Python นี่เขียนยังไงนะคะ ใช้จากโจทย์เดิมนี่แหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือยังมีการรับค่าอายุจากผู้ใช้นะคะ ในกรณีแรกค่ะนะคะ ก็คือเช็คว่าถ้าอายุน้อยกว่า 18 นะคะ ก็ให้แสดงผลว่า underage นะคะในกรณีที่ 2 นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะคะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะคะ ก็ให้แสดงผลว่าบรรลุนิติภาวะนะคะ หรือก็คือการที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นเองนะคะมี 2 กรณีนี้นะคะ อันนี้ขยับลงมาหน่อยก็ได้นะคะนะก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ รันผลตัวนี้ออกมานะคะ ทีนี้เราก็ใช้ตัวเดิมนะคะในการรับค่าอายุจากผู้ใช้นะเราก็รับค่าไปนะคะ สมมติเราใส่ค่าเป็น 20 นะ เพราะว่าเราต้องการจะ test อีกเงื่อนไขหนึ่งที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะคะ ทีนี้มาดูซิว่า if ตรงนี้เขียนยังไงนะคะ ก็เหมือนเดิมในกรณีแรกนะคะ ก็คือว่าถ้าอายุน้อยกว่า 18 ปีนะคะ ก็ให้ print ว่า underage นะคะเนี่ยถ้าอายุน้อยกว่า 18 นะ print ว่า underage นะ ทีนี้ต่อมานะคะ แล้วถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะคะ ให้ทำอย่างอื่นแทนนะคะ ก็คือในกรณีนี้ก็คือให้แสดงผลว่าเป็น adult แล้วนะคะ ก็ ในกรณีนี้นะคะ เราก็จะใช้ กรณีที่2เนี่ยนะคะ เราก็จะใช้ else ได้เลยนะคะ เป็น if แล้วก็ else นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็คือคำว่า else นะคะ หลัง else ตามด้วย colon เลยนะคะ ไม่ต้องมี boolean expression ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆแล้วนะคะ นี่ก็คือการดำเนินการแบบ 2 ทางนะคะ เพราะฉะนั้น else ตรงนี้ก็ให้ print ไปเลยนะคะว่า adult นะคะ อย่างนี้นะ โอเค เรามารันผลนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เรารับค่าอายุเป็น 20 นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะตกในเงื่อนไขนี้นะคะ ตอนแรกเวลาเขาทำงานเขาก็จะเริ่มการเช็ค if เนี่ยก่อนนะคะนะว่า if นี้ age น้อยกว่า 18 จริงไม่จริง ถ้าจริงหรือว่าเป็น true ก็ให้ print เพราะนั้นถ้าไม่จริงก็ให้เข้ามาทำที่ else ต่อได้เลยนะคะ ก็คือการ print adult นั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเราก็จะมาดูในกรณีที่ เป็นการเช็คค่า1ตัวแปรนะคะที่มีเคสมากกว่า 2 เคสขึ้นมานะคะ ก็คือมีเงื่อนไขให้เช็คเนี่ยนะคะมากกว่า 2 เงื่อนไข นะคะ โดยที่เรายังเป็นการเช็คค่าตัวแปรตัวแปรเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะใช้โจทย์เดิมนะคะ แต่มันจะออกมาเป็น 3 การเช็ค 3 เงื่อนไขหรือ 3 กรณีนะคะ ตรงนี้นะคะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นนะคะ ถ้าอายุน้อยกว่า 18 ปี เราก็ เขียนตรงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะว่า ถ้านะคะ age นะคะ น้อยกว่า 18 นะคะ เราก็จะให้แสดงผลว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้กรณีที่ 2 ค่ะ ทีนี้นะคะ แล้วถ้า age นะคะมากกว่า 18 นะคะ ก็จะให้แสดงว่าเป็นบรรลุนิติภาวะหรือว่าเป็น adult นะคะ นี่เป็นการเช็ค 2 กรณีแล้วนะคะ แล้วถ้ากรณีที่ 3 ค่ะ ถ้า ไม่อย่างนั้นแล้วนะคะ ก็ให้แสดงผล นะคะว่า lucky you อย่างนี้แล้วกันนะคะ ตามนี้นะ มี 3 กรณีอย่างนี้นะคะ มี 3 เคสนะคะ ในการเช็คค่า age นะคะ ตัวแปรเดียวนี่แหละนะคะ โอเคนะ เราก็จะมาเริ่มเขียนโค้ด Python กันค่ะนะก็การรับค่าก็ยังเหมือนเดิมนะคะ มาที่การเช็ค if ค่ะ ว่าเราจะเขียนยังไงนะคะ ตรงนี้ค่ะนะเริ่มที่กรณีที่ 1 นะคะ age น้อยกว่า 18 ก็ยัง print under age เหมือนเดิมนะคะ ตามนี้นะคะทีนี้ต่อมานะคะ ถ้า age มากกว่า 18 ล่ะนะคะ ก็จะให้แสดงผลว่า adult นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เอาออกก่อนนะคะ ในเคสที่ 2 นะคะ เราก็จะใช้นะคะว่า else if อย่างนี้นะคะ else if เนี่ยย่อมาจากนะคะ มันย่อมาจาก else if นะคะ else if นะคะตรง else if เนี่ยนะคะ เป็นเงื่อนไขที่ 2 เนี่ยเราก็ยังใส่ boolean expression อยู่นะคะ ก็คือ age มากกว่า 18 นะคะ ให้ทำอะไรให้ print นะคะว่า adult นะคะนะและนะคะมากรณีที่ 3 แล้วค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วให้แสดงผลว่า lucky you นะคะ ก็ else ค่ะนะซึ่ง else ก็จะปิดด้วย colon เลยนะคะ ไม่ต้องตามด้วย boolean expression แล้วนะคะ ตรง else นี่ปิด colon เลยเป็นเงื่อนไขสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราทำตามที่โจทย์บอกค่ะ ก็คือให้แสดงผลว่า lucky you นะคะ ใส่มาเลยค่ะนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะมาลองรันผลดูนะคะ โอเคนะคะเรารับค่าตรงนี้เป็น 20 จากข้างบนนี้นะคะ รันผลข้างบนนะคะเราจะลองรับค่าเป็น 20 ดูนะคะ 20 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตกว่าเป็นเงื่อนไขของ else if นี้ถูกไหมคะ ก็คือต้อง print adult ออกมานะคะโดยที่เวลาทำงานก็คือว่าตัว if เนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มทำงานก่อนนะคะ ก็เช็คก่อนว่า if เป็น true ไหมนะคะage น้อยกว่า 18 true ไหมนะคะ ถ้าเป็น true ก็จะให้ print under age แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็จะมาเช็คในเงื่อนไขที่ 2 ต่อมานะคะถ้าไม่ใช่เงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขที่ 2 ยังเป็นเท็จอยู่ เป็นเท็จนะคะ ก็ให้ทำในเงื่อนไขสุดท้ายค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขสุดท้ายเป็นอะไรดีเอ่ยนะคะ ไม่ได้น้อยกว่า 18 ไม่ได้มากกว่า 18 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะรันใหม่ค่ะ ให้เป็น 18 เลยแล้วกันนะคะ ก็คือไม่ได้มากกว่า 18 ไม่ได้น้อยกว่า 18 ก็เอาเป็นเท่ากับ 18 นะคะรับ 18 มาค่ะ รันผลนะคะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อทำการเช็คนะคะว่า if นี้เป็นจริงไหมนะคะ ถ้าเป็นจริงก็จะ print underage ซึ่งเป็นเท็จนะคะ พอเป็นเท็จเราก็จะมาทำ else if เงื่อนไขที่ 2 ค่ะ ว่ามากกว่า 18 ไหม ก็เป็นเท็จอีก เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วก็จะมาตกที่เงื่อนไขสุดท้ายก็คือ else นะคะก็คือในกรณีที่ age เท่ากับ 18 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ print lucky you ออกมาผลลัพธ์ก็ได้เป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะทำการเปลี่ยนอีกสักนิดนึงนะคะ เช่นเป็นกรณีที่เพิ่มเข้าไปว่าเป็น age เท่ากับ 18 นะคะ เราก็จะมาขยับใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น else if นะคะ age เท่ากับเท่ากับ 18 นะคะ ในกรณีอย่าลืมนะคะว่าเป็น Boolean expression การเปรียบเทียบความเท่ากันนะคะ ต้องใช้สัญลักษณ์เท่ากับ 2 ตัวนะคะ และอย่าวรรคนะคะวรรคไม่ได้นะคะวรรคไม่ได้นะ ต้องติดกันนะคะ ต้องติดกันอย่างนี้นะคะโอเคนะ เพราะฉะนั้นตรง else if ตรงนี้นะคะ ขอให้ print ว่า 18 แล้วกันนะคะ print ว่า 18 years old แล้วกันนะแบบนี้นะคะ แล้วถ้า else เราก็จะให้ print lucky you เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในกรณีพวกนี้นะคะ เรามีทั้งหมด 4 กรณีด้วยกันนะคะตรงนี้อาจจะทำโน้ตเอาไว้นะคะ เป็นการเช็ค age นะคะน้อยกว่า 18 นะคะ ตรงนี้จะทำเงื่อนไขนี้นะคะ แล้วถ้า age มากกว่า 18 ก็จะทำเงื่อนไข else if อันแรกนะคะ แล้วก็ถ้า age นะคะเท่ากับเท่ากับ 18 นะคะ ก็จะทำเงื่อนไขที่ 3 นี้นะคะ นอกนั้นนะคะ อันนั้นก็คือ นอกนั้นก็คือให้ทำตัวสุดท้ายมานะคะทำคอมเมนต์เอาไว้สักนิดนึงอย่างนี้นะคะโอเค ทีนี้ลองรันผลดูนะคะถ้านะคะรับค่าตรงนี้ใหม่นะคะ ถ้าเป็น 18 ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น 18 นะ ก็ต้องปริ้นว่า 18 years old เห็นไหมคะ ก็จะตกในเงื่อนไขนี้นะคะ ที่เป็นจริงนะคะ